ตอนนั้นก็ความรู้สึกก็ดาวมากเหมือนกันค่ะ จากรายได้เดือนหนึ่ง 3-4 หมื่นเหลือแค่แบบหมื่นต้นๆ ชีวิตเราไม่ได้พร้อมตั้งแต่แรก แต่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้ แค่เรากล้าที่จะเริ่ม ก็เลยเปิดร้านชาขายเองที่หน้าบ้าน เมนู signature ดัดแปลงมาจากขนมพื้นเมือง ก็คือตัวโอเอ๋ววันหนึ่ง60 กว่าแก้ว กระเถิบมาเรื่อยๆ จนเป็น 300 กว่าชานม 19 บาท ก็ทำให้เราแบบจับเงินหมื่นต่อวันได้ ตอนนี้มี 53 ค่ะ เริ่มแรกอะค่ะ เราเหมือนเจอสถานการณ์โควิด ตอนนั้นเราเป็นพนักงานประจำอะนะคะ แล้วก็รายได้เราเริ่มลดลง ก็เลยตัดสินใจออกมาขายของตลาดนัดกับแฟนค่ะ รู้สึกว่ารายได้ขายของตลาดนัดทางเดียวมันไม่น่าจะไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเริ่มมาทำธุรกิจชานมไข่มุก ก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะคะ ชีวิตไม่ได้สวยเลยค่ะ ตอนนั้น สิ่งสำคัญที่เรารู้สึกว่าเราท้อไม่ได้ก็คือก็พ่อกับแม่ค่ะ อาทิตย์แรกอะค่ะ เราเริ่มจากแบบวันหนึ่ง60 กว่าแก้ว เราก็ดีใจแล้วตอนนั้นนะคะ กระเถิบมาเรื่อยๆ จนเป็น 300 กว่า ตอนนั้นก็ใจฟูเหมือนกันค่ะว่าแบบชานม 19 บาท ก็ทำให้เราแบบจับเงินหมื่นต่อวันได้ อาจจะด้วยเริ่มต้น 19 บาท แล้วก็เมนูของเราครอบคลุมลูกค้าได้ทุกกลุ่ม ตอนแรกเปิดขายหน้าบ้าน พอมีลูกค้าประจำเข้ามาเรื่อยๆ เขาก็เริ่มมาถามหาธุรกิจจากเราว่าแบบมีขยายแฟรนไชส์ไหม จุดแข็งของเรานะคะหนึ่งก็คือเราให้ความสำคัญกับดีไซน์ของตัวแบรนด์ที่เป็น signature ของแบรนด์เราเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวหวานเย็นโบราณ ดัดแปลงมาจากขนมหวานพื้นเมืองของบ้านเรา ก็คือตัวโอเอ๋วภูเก็ตอะค่ะ ขนมหวานพื้นเมืองอะมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราขายแฟรนไชส์ไปกับหลาย ๆ จังหวัด อย่างน้อยลูกค้าที่เขาไม่เคยมาภูเก็ตเขาได้รู้จักความเป็นภูเก็ต เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบรนด์ดัง ๆ หลาย ๆ แบรนด์ไม่จำเป็นต้องมาจากปริมณฑลหรือต่างประเทศในแต่ละจังหวัดของตัวเองอะค่ะ เราก็สามารถสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเราเองได้ ทดลองระบบทุกอย่างมาประมาณ 1 ปีค่ะ กว่าจะมาเป็นแฟรนไชส์ก็ด้วยเริ่มจากการขยายสาขาของเราเองก่อน ว่าเราขยายสาขาแล้วเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง แรก ๆก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำยังไงถึงทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากกว่า ตอนนั้นเน้น marketing เป็นหลักเลยค่ะ เราแบบขายด้วยแจกด้วยไปออกงานบุญไปแบบทำให้คนอื่นรู้จักเรา พยายามที่จะหาหลาย ๆ เพจ มารีวิวให้เราได้เป็นที่รู้จัก ถามว่าลูกค้าจะมั่นใจในแบรนด์เราได้ยังไงก็คือ ขั้นตอนวิธีการทำทุกอย่างทั้งตัวการผลิตชาหรือการชงขายหน้าร้าน เรามีสูตรที่เป็นตัวเลขชัดเจน ดังนั้นถ้าลูกค้าทุกสาขาที่ซื้อของเราไปอะค่ะ ถ้าเขาทำตามสูตรตัวเลขของเราอย่างชัดเจนนะคะรับรองว่ามาตรฐานเราเกิน 80% รสชาติดีเหมือนกันแน่นอนค่ะ ด้วยเมนูเรานะคะ เรามีมากกว่า 60 เมนู และเรามีเมนูที่ตั้งแต่วัยเด็ก ไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ 4 50 5 60 เมนูกาแฟโบราณ มีเมนูชานมชาต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้าทุกกลุ่มเขาซื้อเราได้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ในทำเลตรงไหนก็คือขายได้ค่ะ อยู่มองว่าบางคนที่เขาเลือกแฟรนไชส์เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่มีมาตรฐานสร้างความเป็นมาตรฐานมาให้เขาแล้ว ดังนั้นมันง่ายต่อการที่เขาจะเอาไปสานต่อค่ะ ดีกว่าเขาไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ คิดค้นหาสูตรหาวิธีต่างๆเองแล้วไม่รู้ว่ามันจะไปจบความพอดีที่ตรงไหน แต่ถ้าเขามาซื้อเราเนี่ยเรามีทุกอย่างพร้อมให้เขาหมดแล้ว ตอนนี้มี 53 ค่ะ สาขาเทคนิคกระบี่ค่ะ เขาขายได้ยอดวันหนึ่ง 400-500 แก้ว ราคาแฟรนไชส์เราเริ่มต้นที่ 68,500 ค่ะ ก็คือเราจะมีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านให้กับลูกค้าเลย อิ๋วคิดว่าส่วนหนึ่งคือคนได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจด้วยมั้งคะ เลยออกจากงานประจำแล้วก็มาหาธุรกิจอย่างนี้มากขึ้น ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านน้ำอย่างเงี้ย มันขายง่าย ก็เลยอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนหันมาสนใจธุรกิจแบบเรามากขึ้น แล้วทำให้เราได้ไปได้เร็วกว่ากำหนด ส่วนใหญ่เราก็ใช้วิธีการโปรผ่านทุกสื่อทุกช่องทาง มีไปออกงานเราเริ่มที่ภูเก็ต เรากระเถิบมาจากภาคใต้เลยค่ะ เหมือนเราเป็นเหมือนป่าล้อมเมืองอะค่ะ ชีวิตเราไม่ได้พร้อมตั้งแต่แรก แต่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้ แค่เรากล้าที่จะเริ่ม เหมือนธุรกิจเราเริ่มในช่วงโควิดใช่ไหมคะ ในขณะที่ทุกคน stop ทุกอย่าง แต่เรากล้าที่จะเริ่มเพราะเรามองเห็นโอกาสถึงหลาย ๆ คนที่แบบกำลังสับสนในตัวเองว่าจะทำอะไรดี เราก็อยากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เขาลองดู ต่อเดือนลูกค้าได้จับเงินหลักแสนแน่นอนค่ะ ถ้าเป้าเล็ก ๆ ของเราคือเราก็อยากมีทั่วประเทศ แต่ในอนาคตเราก็อยากมีไปถึงนอกประเทศ จริง ๆ สิ้นปีนี้เราอยากให้ทะลุ100 สาขา ซึ่งคิดว่าก็ไม่น่าจะยากค่ะ